สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะพี่โจก็จะมาทำคลิปเฉลยข้อสอบเสมือนจริงภาษาอังกฤษกพ 2564ที่เป็นชุดที่ 6 นะ ตอนนี้ ตัวเองเริ่มทำข้อสอบถึงไหนแล้วคะ เนาะแจ้งกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะว่า แล้วเอ่ย สักครู่นะเดี๋ยวจะเปลี่ยนฉาก ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ข้อสอบของเราก็ประกอบด้วยไวยากรณ์คำศัพท์นะคะ บทสนทนา จดหมาย บทความนะคะแล้วก็ ในแต่ละหัวข้อเนี่ยก็จะมีอยู่5ข้อ ทั้งหมด ก็ 50 คะแนนเนาะเกณฑ์ผ่านก็ 26 คะแนนเหมือนเดิม โอเค เนาะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ part แรกนะคะเป็น part conversation นะคะไอตัว conversation ตรงนี้เนี่ย เทคนิคการทำข้อสอบก็คือเราต้องดูภาพรวมนะดูภาพรวมให้ออกว่าเอ๊ะข้อสอบเนี่ยนะคะในหัวข้อ conversation part นี้เนี่ย เราพูดถึงเรื่องอะไร นะเราพูดถึงเรื่องอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่พี่โจจะแปล conversation ทั้งหมดก่อน แปลทั้งหมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ เฉลยนะคะว่าในแต่ละข้อเนี่ยตอบอะไรบ้าง ก็ถ้าตัวเองมีชีตนะคะตัวเองดูชีตแล้วก็ดูโจทย์ด้วยแต่ของพี่โจเนี่ยมันสามารถโชว์สไลด์ได้แค่จอเดียวนะ จะบอกว่าทำไม่เป็น <laughs> นะขึ้นสองจอยังทำไม่เป็นนะคะมือใหม่เนาะ โอเค นะ อันแรกนะคะเป็น what type นะคะ what type of website do you often visit นะคำว่า what type นะคะ what type of แปลว่าประเภทของ นะ แป๊บหนึ่ง ตรง what type นะคะ ตรงนี้นะคะ what type นะคะ what type of แปลว่าประเภทของนะคะประเภทของเว็บไซต์ของเราเลยนะคะ do you often นะคะบ่อยที่เธอบ่อย อะไรนะแปลว่า often เนี่ยแปลว่าบ่อยๆเนาะ what type of website do you often เอ๊ะอะไรเอ่ยนะคะเราก็ลองเขียนภาษาไทยดูก็ได้ว่าเอ๊ะ เว็บไซต์ประเภทไหนนะที่คุณบ่อยๆที่คุณซื้อบ่อยๆหรือเปล่าที่คุณกินบ่อยๆหรือเปล่าที่คุณเล่นบ่อยๆหรือเปล่าหรือ ที่คุณดู โอ้โห ลายมือ <laughs> นี่คุณดูบ่อยๆ หรือเปล่า เราก็ลองใส่เข้าไปนะคะ B ก็บอกว่า it varies depending on my goal. Varies แปลว่าแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ depending on แปลว่าขึ้นอยู่กับนะคะ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของฉัน my goal นะคะ I prefer entertainment and education websites such as facebook.com, wikipedia.org and VOA Special English นะคะ อันนี้แปลว่า prefer แปลว่าชอบนะคะ ชอบดูพวก entertainment ก็คือบันเทิงนะคะ and education คือการศึกษานะคะเว็บไซต์เกี่ยวกับการบันเทิงกับการศึกษา such as แปลว่าเป็นต้นหรือว่าเช่นว่านะคะ facebook.com นะคะหรือ Wikipedia นะ Wikipedia ก็เป็นเว็บไซต์ใหญ่เหมือนกันนะที่มันรวมแหล่งความรู้ ก็คือทุกคนสามารถเขียนได้ในนี้ค่ะ ทุกคนเป็นนักเขียนใน Wikipedia ได้ดังนั้นข้อมูลในนี้ก็ไม่เชื่อถือได้ก็ไม่100%เนาะเพราะว่ามันมาจากทุกคนเขียนอย่างนี้ค่ะ org org เนี่ยก็คือเป็นตัวย่อของคำว่า organization นะคะ O โอ้โหลายมือต้องพัฒนาเนี่ย organization มันจับปากกายากจังนะคะ organization นะคะคือเป็นองค์กรที่แบบถ้าเป็น .org เนี่ยแปลว่ามันเป็นองค์กรที่ไม่แสวงผลกำไรนะคะก็คือแบบฟรีนั่นแหละนะคะแล้วก็ VOA Special English นะคะตอนนี้เป็นเว็บไซต์ที่พวกเราเนี่ยนะคะสามารถไปเรียนภาษาอังกฤษในเว็บไซต์นี้ได้ด้วยนะเขาก็สอนภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะพี่โจก็บางครั้งก็ไปอ่านบทความใน VOA เหมือนกันนะคะก็เป็นแหล่งความรู้ภาษาอังกฤษที่ดีอีกที่หนึ่งเลยนะคะอ่ะ A ต้องถามอะไร B ถึงตอบว่า I have been using this website since I was a freshman at university. แปลว่าอะไร แปลว่า I have been using ฉันได้ใช้นะคำว่า I have been แล้วก็บวก verb ing เนี่ยแปลว่าฉันใช้มาตั้งแต่ ใช้มานานนานนานตั้งแต่นะคะใช้เว็บไซต์เหล่านี้ตั้งแต่ I was freshman ตอนที่ฉันเป็นเด็กใหม่เนี่ยในมหาลัย ก็คือเป็นเด็กปีหนึ่งอ่ะฉันก็ใช้เว็บไซต์เหล่านี้อยู่แล้วแสดงว่าตรงนี้เนี่ยต้องถามประมาณไหน ต้องถามประมาณว่า เอ๊ะใช้นานหรือยัง ดูนานหรือยังประมาณนี้ใช่ปะน่าจะประมาณนั้น เราก็เขียนไปว่า เอ๊ะใช้นานหรือยัง ดูปากนะ ลายมืออาจจะแบบว่านิดนึงนะ ลายมือหัวแตกนะ อ่ะ ต่อไปนะคะอ่ะดูต่อนะ อันนี้ก็บอกว่า I have been using นะคะ อันนี้แปลว่าฉันเนี่ยได้ใช้เว็บไซต์เหล่านี้เนี่ยตั้งแต่ฉันเป็น freshman freshman ก็คือเป็นเด็กใหม่ของมหาลัย เอถามต่อ What do you visit those websites for? What do you visit? Visit แปลว่าเยี่ยมนะคะ those ก็คือเหล่านั้น for เพื่อนะคะคุณไปเยี่ยมหรือว่าเยี่ยมในที่นี้ก็แปลว่าเหมือนเราไปเล่นอย่างเงี้ยเล่นเล่นเน็ตพวกนี้เนี่ยเพื่ออะไร for I use them นะคะ I use them to study online or relax after working. ฉันใช้พวกมันเนี่ย พวกมันในที่นี้หมายถึงว่าเว็บไซต์ที่เขาบอกอะเนาะ Facebook Wikipedia หรือ VOA เนี่ย เพื่อ study online เพื่อเรียนออนไลน์ or relax นะคะหรือการพักผ่อนหลังจากการทำงานนะสามต้องถามว่าอะไร B ถึงตอบว่า I think it's probably youtube.com. I think it's probably youtube.com. เอ๊ะ มันต้องถามอะไรอ่ะ มันถึงต้องเขาถึงตอบต้องตอบว่าเป็น youtube.com อาจจะเป็น youtube.com หรือจะบอกเอ๊ะ บ้านคุณเนี่ยคนนิยมดูอะไรหรือเปล่า อันนี้คือเราไม่รู้นะว่าโจทย์มันจะถามอะไร แต่เราคิดว่ามันคงจะถามประมาณนี้ คนนิยมดูอะไร คนนิยมดูอะไรหรือเปล่าบิลบอก I think it's probably อาจจะนะคะฉันคิดว่ามันอาจจะเป็น youtube.com เอถามต่อ Could you read websites in English? Could you read คุณอ่านได้ไหม คุณสามารถอ่านเว็บไซต์เป็นภาคภาษาอังกฤษได้ไหม B ตอบว่า Yes, I can. Most useful website นะคะเว็บไซต์ useful มีประโยชน์ส่วนมากนะคะเว็บไซต์ที่มีประโยชน์ส่วนมากเนี่ยนะเราแปลจากหลังมาหน้า เว็บไซต์ที่มีประโยชน์ส่วนมากเนี่ยจุดๆแสดงว่ามันต้องเขียนอะไรเกี่ยวกับเป็นภาษาอังกฤษเนาะเว็บไซต์ที่มีประโยชน์ส่วนมากเนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษอะเนาะเพราะว่าเขาคุยถึงเรื่องภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ อันนี้ A ถามต่อ What is the most popular website in your country? คำว่า popular แปลว่ามีชื่อเสียงนะเว็บไซต์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศของคุณคือ B ก็บอกว่า I'm not quite sure. ฉันไม่ค่อยมั่นใจเลยนะ not quite ไม่ค่อยนะคะ But I guess it would be facebook.com. แต่ฉันคิดว่าคงเป็น facebook.com นะคะ A ก็ถามต่อ Do you think อะไรเอ่ย Do you think จุด as a reliable source of knowledge นะคะคำว่าอันนี้เป็นคำศัพท์น่าสนใจคำว่า reliable reliable นะคะ of knowledge โทษค่ะ knowledge แปลว่าความรู้นะคะ reliable แปลว่าน่าเชื่อถือนะคะคุณคิดว่าอาจจะแบบในเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นแหล่งที่มาของความรู้ที่น่าเชื่อถือไหม อันนี้ B ก็บอกว่า not always, they should choose their source carefully นะคะ their sources carefully นะคะก็อ๋อไม่ตลอดหรอกไม่เสมอไปเนาะเขาควรที่จะเลือกนะคะแหล่งที่มาเนี่ย carefully อย่างระมัดระวังนะคะ reliable แปลว่าน่าเชื่อถือ knowledge แปลว่าความรู้นะคะ อันนี้บอกคุณคิดว่าความรู้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันน่าเชื่อถือไหม อาจจะเป็นแบบนั้นนะ ก็คือเราดูบริบทแล้วมันน่าจะถามประมาณนั้น อันนี้แค่เดานะแค่เดาเฉยๆนะคะ แล้วก็ไปหาคำตอบ คุณคิดว่าความรู้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันแบบ เอ๊ะมันน่าเชื่อถือไหมคะอ่ะทั้งหมดก็คือเป็นภาพรวมของนะอันที่หนึ่งนะคะเรื่อง conversation ทีนี้ไปดูนะทีนี้ไปดูการตอบคำถามของเรานะคะอันแรกในช่องว่างนะคะน้องดูชีตของน้องนะ What type of website do you often search for นะคะเฉลยก็คือคำว่า search for ทำไมต้องเป็น search for search for เนี่ยแปลว่าการค้นหา ค้นหา ค้นหาหรือว่าหา look for เนี่ยจะใช้มองหา ไอ้ look for ในที่นี้เนี่ยเราแปลว่ามองหาเหมือนกัน หรือว่าจะเป็นการค้นหาก็ได้เช่นเดียวกัน แต่เขาจะใช้กับคนหรือไม่ก็เป็นพวกสิ่งของนะคะการใช้ look for อย่างเช่นเราบอกว่าเราแบบหาอะไรอะหาของหายอย่างเงี้ยแม้กุญแจฉันหายเราก็ใช้คำว่า look for นะคะ look for หรือว่าเราหาตามหาแม่อย่างเงี้ยนะคะส่วน look after เนี่ยเราแปลว่าดูแล ดูแลใคร ดูแล patient คนไข้คนป่วยนะคะ ส่วน search of เนี่ย search of เนี่ยมันจะมีความหมายเช่นเดียวกันกับ search for เหมือนกัน แต่ด้านหน้าเนี่ยมันต้องมีคำว่า in นะ in search of นะคะ in search of นะคะ in search of มันจะแปลว่า search for ดังนั้นตอนนี้มันไม่มีคำว่า in ใช่ไหมแล้วก็ตัดทิ้งนะคะต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็ ข้อที่2เนี่ยมันถามว่าอะไรเนาะ I have been using this website since I was a freshman at university. ก็ฉันใช้เว็บไซต์นี้ก็ตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัย แสดงว่าต้องถามประมาณว่า เอ๊ะ how long นะ how long have you been using them? How long นานแค่ไหนแล้วนะที่คุณใช้อินเทอร์เน็ตเหล่านั้น How often บ่อยแค่ไหนนะคะคำถามด้านหลังเหมือนเดิม How many times กี่ครั้ง have you been using them? How many times กี่ครั้ง What time ถามเวลานะถามเวลาก็คงจะต้องตอบเป็นตอนเที่ยงตอนบ่ายโมง What time ก็ถามกี่ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง How often บ่อยไหมก็ตอบว่าบ่อยนะคะอันนี้ how long ก็เข้าที่สุดดังนั้นข้อนี้เราตอบข้อที่1นะคะต่อไปข้อที่3ค่ะเขาถามว่าอะไรเอ่ยนะคะเขาถึงตอบว่า it's probably youtube.com มันอาจจะเป็น youtube.com นะคะนี่ก็ตอบถามเป็น what is your favorite website นะคะเว็บไซต์ที่ชื่นชอบของคุณคืออะไรนะมันอาจจะเป็นyoutube.com นะคะคำว่า favorite นะ favorite แปลว่าชอบนะคะชอบเว็บไซต์ก็เว็บไซต์เลย What is your favorite movie? อันนี้นะคะ movie เนี่ยมันไม่สอดคล้องกับ YouTube นะคะ What do you think? คุณคิดยังไง อ๋อ ฉันคิดว่ามันสวยต้องตอบแนวนั้นนะคะ Which is the best song? Song ก็เพลงก็ไม่สอดคล้องดังนั้นข้อที่ 3 ก็เป็นข้อ A นะคะต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ Please use conversation above นะคะข้อที่ 4 เขาต้องถามว่าอะไรเอ่ยนะคะ Could you read websites in English? คุณอ่านเว็บไซต์ในภาคภาษาอังกฤษออกไหม บอกว่าออกนะคะ ก็เว็บไซต์ส่วนใหญ่ถูกเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ใช้คำว่าถูกเขียนก็คือ are written in English นะคะ are written in English ก็คืออยู่ในรูปของ be บวกด้วย v3 be ก็คือ are ถูกไหม written คือ be v3 นะถูกเขียนเป็นภาคภาษาอังกฤษทำไมใช้ are เพราะว่าเว็บไซต์มี s ด้วยนะคะ มันเป็นพหูพจน์เนาะต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ Do you think นะคะ do you think are reliable source for knowledge? คุณคิดว่านะคะ คุณคิดว่าจุดๆนะ คุณคิดว่าวัยรุ่นเนี่ยควรจะใช้เว็บไซต์นะคะเสมือนว่าเป็นความรู้ที่น่าเชื่อถือได้ไหมประมาณว่าใช้เว็บไซต์แบบเป็นแหล่งหาความรู้ที่มันน่าเชื่อถือได้อย่างนี้ได้ไหม อันนี้ก็บอกว่าไม่เสมอไปนะ เขาต้องเลือกอย่างระมัดระวังดังนั้นข้อนี้ก็ the youth วัยรุ่นนะ the youth should use website ก็วัยรุ่นควรที่จะใช้เว็บไซต์แบบนะคะ reliable ก็คือ คือแค่เหมือนกับว่าแบบวัยรุ่นเนี่ย ถือว่าแบบใช้เว็บไซต์แล้วมันเหมือนว่าเว็บไซต์เหล่านี้เนี่ยมันน่าเชื่อถือไหมเขาก็บอกว่าไม่ต้องคัดนิดนึง นะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตดูตัวที่พี่โจอัดนิดนึงนะ กลัวว่าอัดไปแล้วมันหลุด พูดคนเดียวเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ย ต่อไปจ้า ต่อไปนะคะ ก็เป็น part ดูนะ Alright นะคะ อันนี้เป็นข้อที่ 6 นะคะ we are totally lost โอ้ย เราหลงทางแล้วนะคะ totally ก็คือจริงๆ เต็มๆนะคะ lost แปลว่าหลงนะคะ we are totally lost. I wish we นะคะ wish เนี่ยนะคะ ก็คือเราสามารถใช้แสดงความคาดหวังในปัจจุบันก็ได้ หรือแสดงความคาดหวังในอดีตก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความปรารถนาในอดีต อันนี้บอก โอ้ยเราหลงแล้วว่าเราควรจะจุดๆ map a map แสดงว่าเขาหลงแล้ว แสดงว่า map เนี่ยก็คือต้องมาก่อนหน้านี้ว่าโอ้ยเราควรที่จะเอาแผนที่มานะคะ ก็เลยต้องเป็น had บวกด้วย v 3เพราะว่ามันเป็นความคาดหวังนะคะกับสิ่งที่ไม่สามารถแก้ไขได้ในอดีตนะจริงๆ wish เนี่ยเราสามารถใช้ได้กับ v 1นะ wish บวกด้วยเอ้ยโทษค่ะ wish บวกด้วย sv 2ใช้ความกับความคาดหวังที่มันเป็นความฝันนะสมมุติว่าI wish I were you นะฉันจะได้สวยๆอะไรเงี้ยอาจจะใช้ v 2ในการบอกความปรารถนา ในการบอกความฝันมันอาจจะเป็นไปได้นิดนึงนะคะ อันนี้นะคะก็เราจะใช้บวกด้วย had v 3ในกรณีที่ บางอย่างเนี่ยมันสายเกินแก้นะคะแล้วก็ไม่มีทางเป็นไปได้แล้ว นะคะwish นะคะโครงสร้างนี้เลย subject บวก wish wish บวกด้วย had v 3 wish ตรงนี้ ves ก็คือเมื่อ subject ของเราก็ เมื่อเป็น he she it นะเราก็จะใช้ wishes wishes เนาะต่อไปค่ะข้อที่ 7 นะคะ I really wanted to take picture if only if only คำนี้แปลว่า เพียงแค่นะคะเพียงแค่ นะคะ the battery นะ I really want to take picture โอ้ยฉันต้องการที่จะ ถ่ายรูปจริงๆนะ นะคะเราแบบโอ้ยถ้าเพียงแค่เรามีแบตเตอรี่เหลือ นะถ้าเพียงแค่เรามีแบตเตอรี่เหลือดังนั้นข้อนี้เราตอบข้อไหนจ๊ะ ในพี่โจเขียนคำอธิบายอยู่ด้านล่างนะคะ ก็บอกว่าการใช้ if only นะคะ บวก had v3 เนี่ยนะคะบวก past perfect เนี่ยเนาะ had v3 ก็คือ past perfect นะคะ หากจะพูดว่าเสียดายบางอย่างในอดีตนะคะ เพื่อบอกว่าสิ่งที่พูดเนี่ยเป็นไปได้แค่การคิดเท่านั้นนะคะ เราสามารถใช้ if only บวก had v3 ได้ ก็คือบอกเสียดายเสียใจอะไรสักอย่างในอดีตที่ไม่สามารถจะแก้ไขได้นะโอ้ยฉันต้องการถ่ายรูปจริงๆเลย โอ้ยถ้าเพียงแค่เรามีแบตเตอรี่บอกว่าถ้ามีแบตเตอรี่เหลือเนี่ยฉันจะถ่ายรูปได้ละ แสดงว่าข้อนี้ต้องเป็นข้อไหนคะ ข้อที่ 6 ตอบเป็น had brought นะคะ bring brought brought หมายว่าถ้าฉันเอาแบตเตอรี่มา brought ค่ะมี brought เขียนตกไปนะ brought นะมาจากคำว่า bring bring นะ ต่อไปจ้า ข้อที่ 8 นะคะ She couldn't นะ she couldn't the math homework, so she asked her friend for help นะคะหล่อนไม่สามารถทำการบ้านได้ ดังนั้นหล่อนก็เลยขอความช่วยเหลือจากเพื่อน ask แปลว่าถามนะคะ ถามหรือว่าขอก็ได้นะคะถามให้เพื่อนเนี่ยช่วยนะคะ she couldn't หลัง couldn't ใช้อะไรจ๊ะหลัง couldn't could not นะคะ could เนี่ยเป็น verb เป็น modal หลัง modal เนี่ยต้องใช้กริยาช่องที่ 1 เสมอ modal คืออะไรบ้าง modal ก็มี will would แปลว่าจะนะคะ shall should แปลว่าควรจะ must แปลว่าต้อง ought to can could may might เหล่านี้นะคะ เหล่านี้เราจะใช้บวกด้วยช่องที่ 1 นะคะ ช่องที่ 1เสมอเลยนะคะ ยกเว้นว่าบางครั้งเนี่ยตัวเองจะไปเจอ would could นะคะ should หรือ might เนี่ยตามด้วย v3 อันนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในรูปของการแสดงความเสียใจหรือว่าเสียดาย แต่ถ้าเราไม่ได้พูดถึงว่าเสียดายหรือเสียใจเนี่ยคำเหล่านี้เนี่ยหรือว่า modal ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยต้องตามด้วยช่องที่ 1 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ What would you like to have for lunch? คุณจะกินอะไรเป็นอาหารเที่ยงนะคะ I prefer noodle. I prefer noodle. อันนี้ก็คือนะคะการใช้ prefer เนี่ยนะคะ prefer ของสองสิ่งนะคะ prefer แปลว่าชอบนะชอบมากกว่านะคะ เราจะไม่ใช้ than แต่เราจะใช้คำว่า to นะฉันชอบก๋วยเตี๋ยวมากกว่าพิซซ่า to ในที่นี้แปลว่ามากนะก็เขาจะคู่กันเสมอเลยคำว่า prefer บวกด้วย to นะคะก็ถ้าตามโครงสร้างก็ I prefer something to something else.
ต่อไปข้อที่ 10 ค่ะ He suggested that we there on time นะคะ อันนี้นะปกติแล้วถ้าเราเห็นประโยคเนี่ยเอ้ย we เนาะ we เนี่ยปกติแล้วเราจะใช้กับ we are ใช่ไหมปกติแล้ว แต่บังเอิญเราไปเจอ suggested นะซึ่ง suggested เนี่ยเป็น subjunctive subjunctive แปลว่าอะไร เป็นประโยคที่แสดงการเสนอแนะ การขอร้องนะคำแบบว่าขอร้อง เสนอแนะ หรือแสดงความปรารถนานะหรือคำแสดงความปรารถนาพวกเหล่านี้เนี่ยค่ะนะปรารถนาพวกเหล่านี้เนี่ยกริยาด้านหลัง คือง่ายๆคือห้ามผันเด็ดขาด เราเรียกว่าประโยค subjunctive ถ้าก็ถามว่า subjunctive คืออะไร อ๋อ คือคำที่แสดงขอร้อง เสนอแนะ สนทนา ประโยคด้านหลังไม่ต้องผัน เมื่อไม่ต้องผันหมายความว่าไง หมายความว่าได้ใช้กริยาช่องที่ 1 เลย ดังนั้นตรงนี้ we are late ต้องกลายเป็น we be late นะเพราะว่ามันมีคำว่า suggested อ๋อ มีคำอื่นอีกไหมอ่ะที่เราต้องระวังมีค่ะ ก็มีคำว่า ask he asked me he asked ระวังคำว่า ask he advised insist ยืนยันนะคะ recommend แนะนำ suggest เห็นไหม suggest ทำด้านบนเลย require request decide prefer order urge นะเมื่อมีคำเหล่านี้นะคะหลังประโยค that clause และตามหลังด้วย that clause เนี่ยก็คือไม่ต้องผันทุกกรณีนะก็จำเลย ask advise insist นะคะ recommend suggest require request decide prefer order urge นะเจอคำเหล่านี้ปั๊บแน่นอนเลยคำด้านหลังเนี่ยห้ามผันเด็ดขาดคือใช้ v1 เสมอนะคะอันนี้คือ present subjunctive นะจำได้ไหม ask advise insist recommend นะคะ suggest require request decide prefer order urge นะคะก็ไม่ต้องผันทุกกรณี ต่อไปค่ะ หมวด vocabulary นะหมวด vocabulary บ้างนะคะ Cigarette smoking harms nearly every organ of the body, cause many diseases and reduce the health of smoking in general นะคะคำนี้ก็คือคำที่หายไปคือคำว่า harm นะคะ harm harms คำนี้แปลว่าอะไร แปลว่า การสูบบุหรี่เนี่ยนะคะก็ทำลาย nearly เกือบ every organ ทุกๆส่วนของร่างกายนะคะ cause many diseases เป็นเหตุนะคะเป็นสาเหตุให้เกิดหลายๆโรค and reduce reduce แปลว่าลดลง ลดนะคะสุขภาพนะคะของผู้สูบ in general นะคะโดยทั่วไปก็คือบั่นทอนสุขภาพนะคะบั่นทอนสุขภาพของผู้สูบนะนั่นเอง benefit นะแปลว่าผลประโยชน์ increase เพิ่มขึ้น improve improve แปลว่าพัฒนานะคะต่อไปข้อที่ 12 นะคะ Quitting smoking lowers your risk for smoking related diseases and can add years to your life นะคะอันนี้บอกว่าการนะการ quit ออกนะคะการออกจากงานสูบบุหรี่เนี่ย lowers คำนี้เป็น verb นะคะสังเกตเติม s ด้วยนะคะเพราะว่าผันตามประธานด้านหน้า ซึ่งมันนับไม่ได้ใช่ไหมการออกจากการสูบบุหรี่เนี่ยนะการเลิกสูบบุหรี่นั้นเนี่ยทำให้ลดลงอะไรลดลง your risk นะคะอันตรายที่เกิดจากการสูบบุหรี่อันตรายที่ลดนะคะลดภาวะอันตรายของโรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่ related แปลว่าเกี่ยวข้อง and can add years นะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มปีนะเพิ่มปีของการรอดชีวิตนะคะดังนั้นข้อนี้ก็ข้อ 12 นะคะก็มีคำว่า keyword อยู่ตรงนี้คือคำว่า add เพิ่ม remove ลบ subtract ลบนะคะ reduce ลดนะคะแล้วก็ 12 add ต่อไปค่ะ Cigarette smoking causes more than 480,000 deaths each year in the United States. This is nearly one in five deaths นะคะเขาบอกว่าการสูบบุหรี่เนี่ยเป็นเหตุให้ more than มากกว่า 480,000 คนเนี่ยตายนะในแต่ละปีที่ไหนคะในสหรัฐอเมริกานะคะ This is nearly นะคะนี่คือนับได้ประมาณ 1 ใน 5 ของผู้เสียชีวิตนะ one in five นะคะก็ keyword คือคำว่า death death life แปลว่าชีวิต newborn เด็กแรกเกิด generation ก็แปลว่า ยุคสมัย generation เนี่ยยุคสมัยก็ได้นะคะหรือถ้าเราเรียกเด็กรุ่นใหม่ก็เป็น new generation ใช่ไหม 14 ค่ะ More than 10 times as many U.S. citizens have died prematurely from cigarette smoking than have died in all the wars fought by the United States นะ More than มากกว่า 10 times คูณ 10 นะคะ มากกว่า 10 เท่าเลยนะที่ประชาชนชาว U.S. citizen เราประชาชน have died นะคะได้ตาย prematurely นะ prematurely แปลว่าตายก่อนวัยจากอะไรคะ จากการสูบบุหรี่นะแล้วก็ได้ตายเนี่ย in all war นะคะ fought by the U.S. States นะคะก็คือเทียบว่าแบบคนที่สูบบุหรี่เนี่ยตายมากกว่าคนที่ไปทำสงครามเนี่ย10 เท่านะคะ14นะคะตายก่อนวัยก็คือคำว่า prematurely นะ prematurely ดูจากอะไรคะ ก็ overdue แปลว่าเกินกำหนดชำระนะ periodic นะคะ periodic แปลว่าเป็นระยะนะคะ periodical ก็แปลว่าเป็นวารสารนะคะอันนี้เป็นวารสารนะต่อไป 15 ค่ะ The risk of dying from cigarette smoking has increased over the last 50 years in the US นะคะก็เนี่ย the risk of dying from นะคะ from ก็เป็นคำนามเนาะก็ keyword คือคำว่า smoking นะการ smoking เนี่ยมีคำเดียวก็คือเราต้องใช้ cigarette แอลกอฮอล์ก็น้ำแอลกอฮอล์ใช้ไม่ได้ liquor ก็เป็นแอลกอฮอล์เข้มข้นนะคะ ก็ใช้ไม่ได้เช่นเดียวกัน ต่อไปนะคะ spirit ก็จิตวิญญาณเนาะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจบ part ที่ 1 ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะต่อกัน part ที่ 2 นะคะ ไม่อยากจะสอนยาว เพราะว่าถ้าสอนยาวเนี่ยมันจะเหนื่อยใช่ไหมมันจะเหนื่อย โอเคนะ เดี๋ยวเราต่อกัน part ที่ 2 จ้า ขอบคุณมากจ้า